สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนกลับเข้าสู่ After Dark เรื่องเล่ารอบดึก กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในช่วงเวลาที่เงียบสงัดแบบนี้ ค่ำคืนนี้ผมก็มีเรื่องราวสุดหลอนมาฝากกันอีกเช่นเคย และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดความหลอนในคืนต่อๆไปกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดำดิ่งสู่ความมืดด้วยกันเลยครับ หลายคนคงยังจำกันได้นะครับ กับบรรยากาศในช่วงที่มีโรคระบาดหนักๆ ช่วงเวลาที่เราต้องรักษาระยะห่าง ต้องกักตัว และช่วงเวลาของเคอร์ฟิวที่ทำให้ถนนทุกสายเงียบสงัดราวกับเมืองร้าง ความเงียบและความโดดเดี่ยวในตอนนั้นมันน่าอึดอัดก็จริง แต่มันก็ยังไม่น่ากลัวเท่ากับเรื่องราวของชายคนนี้ ที่ต้องติดอยู่ในโรงแรมคนเดียว ในคืนเคอร์ฟิวพร้อมกับแขกที่ไม่เคยได้กลับบ้าน เรื่องราวของคุณพัฒน์เริ่มต้นขึ้นอย่างเรียบง่าย เขาเป็นนักธุรกิจที่เดินทางไปประชุมที่ต่างจังหวัด แต่โชคร้าย จังหวัดที่เขาไปเกิดการระบาดระลอกใหม่พอดีทำให้มีการประกาศล็อกดาวน์และเคอร์ฟิวอย่างกระทันหัน เครื่องบินทุกเที่ยวถูกยกเลิกทำให้เขาต้องติดแหงกอยู่ที่นั่น พัดจำเป็นต้องหาโรงแรมเพื่อพักรอจนกว่าจะเดินทางกลับได้ และโรงแรมเดียวที่ยังเปิดให้บริการใกล้สนามบินก็คือ โรงแรมสิริราชธานี โรงแรมธุรกิจเก่าแก่ ที่ตอนนี้เงียบสงัดราวกับป่าช้า พนักงานต้อนรับที่ดูเหนื่อยล้าและหวาดกลัว ยื่นคีย์การ์ดให้เขาพร้อมกับคำเตือนว่า หลังสามทุ่มเป็นเวลาเคอร์ฟิวขอความกรุณาคุณลูกค้า ห้ามออกจากห้องพักโดยเด็ดขาดนะคะ พัดได้ห้องพักที่ชั้น แปด และทันทีที่ลิฟต์เปิดออก เขาก็พบว่า ทั้งชั้นมีเขาเป็นแขกอยู่แค่ห้องเดียว ทางเดินที่ยาวเหยียดนั้นมืดและเงียบ จนได้ยินเสียงแอร์ของตัวเอง และเมื่อความมืดมาเยือน เพื่อนร่วมชั้นของเขาก็เริ่มส่งเสียง คืนแรก ขณะที่พัดกำลังนั่งดูข่าวในห้อง เขาก็ได้ยินเสียงคนไออย่างรุนแรง ดังมาจากห้องข้างๆ ที่เขารู้ดีว่ามันเป็นห้องว่าง ตามมาด้วยเสียงล้อรถเข็นอาหาร ที่เข็นไปมาอย่างเชื่องช้าอยู่หน้าห้อง ครืด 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 แล้วก็มีเสียงเคาะประตูห้องอื่นเบาๆ ก๊อก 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 โทรศัพท์ในห้องพลันดังขึ้น พัดรับสาย แต่ปลายสายมีเพียงเสียงซ่า และเสียงกระซิบที่แหบพร่าและอ่อนแรง ช่วยด้วย หายใจไม่ออก พัดเริ่มรู้สึกว่า โรงแรมแห่งนี้มีบางอย่างผิดปกติ เขาตัดสินใจจะไม่ออกจากห้องตามที่พนักงานบอก แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะอยากเข้ามาหาเขาเอง เขาลองมองลอดตาแมวออกไป แล้วก็ได้เห็นภาพที่น่ากลัวที่สุด ตามทางเดินที่ว่างเปล่า ปรากฏร่างโปร่งแสงของบุคลากรทางการแพทย์ในชุด พี พี อี กำลังเข็นเตียงผู้ป่วยที่มีร่างคลุมผ้าสีดำสนิท เดินผ่านหน้าห้องของเขาไปอย่างช้าๆ ตอนนี้แหละครับ ที่ความจริงมันถาโถมเข้ามาในหัว โรงแรมแห่งนี้ต้องเคยเป็นโรงพยาบาลสนาม หรือสถานที่กักตัวมาก่อนแน่นอน แล้วจู่ๆก็มีเสียงเคาะที่ประตูห้องของเขา ก๊อก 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 พัดหัวใจแทบหยุดเต้น เขากลั้นใจแล้วมองลอดตาแมวอีกครั้ง ภาพที่เห็นคือใบหน้าที่ซีดขาวของผู้ชายคนหนึ่ง ดวงตาของเขาเบิกโพลงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และมีหน้ากากออกซิเจนครอบอยู่ที่ปาก เขากำลังจ้องกลับมาที่ตาแมว ราวกับจะร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมห้องกักตัว พัดถอยกรูดออกมาจากประตู เขากลัวจนแทบสิ้นสติ แล้วแล้วไคลแม็กซ์ของค่ำคืนแห่งการกักตัวชั่วนิรันดร์ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ตอนประมาณตีสามขณะที่พัดกำลังข่มตาให้หลับ เขาก็ได้ยินเสียง เสียงเหมือนมีคนกำลังใช้ปลายนิ้วเคาะไล่ไปตามประตูทีละห้อง เปาะ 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 เสียงนั้นกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงนั้นมาหยุดที่ประตูห้องข้างๆ เขาได้ยินเสียงลูกบิดปลดล็อก ประตูเปิด มีเสียงคนคุยกันแผ่วๆ แล้วก็ตามมาด้วยเสียงสัญญาณชีพจรที่ดังบีบยาว บีบ ชัว ตามด้วยเสียงผู้หญิงร้องไห้โหยหวน เขาเพิ่งได้ฟังคนตายไปหนึ่งคน แล้วเสียงเคาะก็เริ่มขึ้นอีกครั้งที่หน้าประตูห้องของเขา เปาะ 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 พัดมองลอดตาแมวเป็นครั้งสุดท้าย ภาพที่เห็นคือร่างของหมอในชุด พี พี อี เต็มยศ ใบหน้าของเขาถูกบังบงไว้ด้วยหน้ากากและเฟสชิลด์ที่ขุ่นมัว ในมือของเขาถือชาร์ตคนไข้ ร่างของหมอผีตนนั้นยกมือขึ้น แล้วเคาะประตูห้องของเขาอย่างหนักหน่วง ปัง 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 แล้วพูดด้วยเสียงที่อู้อี้และกังวานว่า ถึงเวลาตรวจแล้วครับ คนไข้ เรื่องราวในคืนนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ คุณพัดไม่ได้เปิดประตูให้คุณหมอท่านนั้น เขาใช้โต๊ะและเก้าอี้ขวางประตูไว้ แล้วนั่งสวดมนต์จนสว่าง ทันทีที่เคอร์ฟิวสิ้นสุดลง เขาก็เป็นคนแรกที่เช็คเอาท์ออกจากโรงแรม พนักงานทำได้เพียงแค่กล่าวคำว่าขอโทษ และคืนเงินให้เขาเต็มจำนวน เรื่องนี้ก็อาจทำให้เราฉุกคิดได้นะครับ ว่าในช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด มันมีความเหงา ความทรมาน และความตายที่น่าเศร้าเกิดขึ้นมากมาย และสำหรับดวงวิญญาณบางดวงนั้น การกักตัวของพวกเขาก็อาจจะยังไม่เคยสิ้นสุดลงเลยก็เป็นได้ ขอบคุณที่ติดตาม After Dark เรื่องเล่ารอบดึกนะครับ ถ้าอยากฟังเรื่องหลอนๆแบบนี้อีก ก็อย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับอย่างปลอดภัยในห้องของตัวเองนะครับ